แต่ว่าเราจะมาเริ่มอีกข่าวหนึ่งกันบ้างฮะคุณกุ๊กกุ๊กฮะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะคุณผู้ชมหลายคนบอกตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเราก็รณรงค์อยู่หลายครั้งนะข่าวสารแล้วก็พูดกันเป็นประจำระมัดระวังหน่อยเวลาเห็นคนข้ามทางม้าลายเบาได้ก็เบาเถอะพี่ล่าสุดเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนซ้ำแล้วซ้ำอีกอีกแล้วและครั้งนี้เกิดขึ้นกับบริเวณคนที่กำลังเดินข้ามทางม้าลายด้วยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับผม ครับผม
คุณผู้ชมคะเอาจริงๆนะคลิปแบบนี้เราไม่อยากจะเปิดหรอกเพราะเห็นแล้วมันก็หดหู่อะแล้วมันก็
แล้วก็ต้องใช้คำว่าอีกแล้ว
อีกแล้วใช่แล้วมันก็เกิดขึ้นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ใช่ครับ
คือไม่รู้ว่าจะต้องเพิ่มความระมัดระวังของคนข้ามหรือว่าเพิ่มความมีน้ำใจของผู้ขับขี่คุณเห็นทางม้าลายอยู่ข้างหน้าคุณช่วยปฏิบัติตามกฎจราจรหน่อยได้ไหมคุณช่วยเผื่อหน่อยได้ไหม
คือ เดี๋ยวเล่าข่าวก่อน พอผมฟังแค่2ประโยคนี้ผมก็ขึ้นแล้วฮะ
คือแบบ
<laughs> เดี๋ยวให้เล่าข่าวก่อนุ
คือฟังแล้วค ณตรวจคิดดูสิว่าแล้วมันมีคลิปแบบนี้เกิดขึ้นตลอดล่าสุดพลเมืองดีแชร์คลิปค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปขณะที่เขากำลังขับรถไปตามถนนพระราม
ถูกต้อง
9นี่เส้นนี้คือเส้นพระราม 9 เมื่อถึงทางม้าลายหน้าคอนโดชื่อดังมีคนกำลังเดินข้ามถนนก็คือข้ามทางม้าลายเนี่ยแหละค่ะเขาจึงหยุดรถให้ตัวเขาน่ะหยุดแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์คันข้างหน้าเขาเนี่ยไม่หยุดไปหยุดอีกทีก็คือชนคนกระเด็นแล้วค่ะขณะที่หลังเกิดเหตุคนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าให้การช่วยเหลือเพราะว่าทั้งคนข้ามแล้วก็คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยได้รับบาดเจ็บแต่ปรากฏว่าคุณต่วยคนที่เข้าไปให้การช่วยเหลือเนี่ยเจ้าก้ามทำไมรู้ไหมคะเป็นอุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุเพราะว่าดันไปจับตรงคันเร่งของรถมอเตอร์ไซค์ทำให้รถเนี่ยพุ่งไปอีกรอบนึงคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเขาล้มบาดเจ็บคนก็พยายามจะลงไปช่วยจังหวะที่จะลงไปช่วยปรากฏว่าไปโดนเอากับคันเร่งนี่ไงคนนั้นแล้วไปอีกรอบนึง
ครับ ครับ อ้าว อ๋อ ครับ โอ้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 ฮะ
ไปอีกรอบนึงพุ่งชนอีกรอบนึงเหตุการณ์นี้เพจเรารักด่านตรวจโพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความบอกทางม้าลายอีกแล้วค่ะแถมด้วยอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วสุดท้ายเนี่ยการบาดเจ็บเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแต่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากอาทิเป็นอะไรอ่ะทำไมเห็นทางม้าลายแล้วเห็นคนข้ามทำไมไม่หยุดขับขี่แบบนี้ยึดใบขับขี่ยึดรถแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายเท่านั้น
ครับ ครับ
รวมไปถึงยังมีอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์แสดงความคิดเห็นด้วยค่ะบอกว่ากฎหมายเนี่ยทางม้าลายสำหรับผู้ขับรถเมื่อขับรถเข้าใกล้บริเวณทางข้ามแต่ไม่มีคนข้ามทางข้ามถ้าเจอทางม้าลายผู้ขับขี่ก็ต้องชะลอและเตรียมหยุดรถให้คนเดินข้ามถนนและห้ามจอดรถบนทางม้าลายและต้องจอดให้ห่างจากทางม้าลายอย่างน้อย3เมตรฝ่าฝืนมีโทษปรับนะคะไม่เกิน
ครับ
1,000 บาทห้ามขับรถแซงรถคันอื่นภายในระยะเวลาภายในระยะ30เมตรก่อนที่จะถึงทางม้าลายฝ่าฝืนมีโทษปรับ 400-1,000 บาทถ้าหากขับรถชนคนเดินเท้าจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตที่บริเวณทางม้าลาย ก็จะมีความผิดเพิ่ม บอกแบบนี้นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณทางม้าลายตอนนั้นจำได้เนอะเหตุการณ์ดังมากเลยก็คือคุณหมอกระต่าย
คุณหมอกระต่ายแถวแยกพญาไทหรืออย่างเช่นสัปดาห์ที่แล้วผมก็จำได้ผมมาคุยข่าวกับคุณกูกุ๊กเนี่ยแหละฮะแยกอโศก
ค่ะ ค่ะ แยกอโศกก็ม
อีกแล้วตอนที่แยกอโศกอย่างที่เราเคยบอกคุณผู้ชมไปเดี๋ยวนี้เขาแก้ปัญหาด้วยการทำไฟเขียวไฟแดงที่เป็นทางม้าลายทุกจุดเลยทีนี้ก่อนจะไปต่อนิดนึงคุณผู้ชมรู้ไหมฮะเวลาเล่าข่าวแบบเนี้ย
ี ค่ะ อืม ค่ะ
ที่คุณกูกุ๊กบอกว่า คนข้ามกับคนขี่ ใครผิด
อืม
คุณผู้ชมฮะในตามหลักกฎหมายสมมติมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นตำรวจจะบอกเลยฮะคุณผู้ชมล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดท่านก็ให้ความเห็นนะท่านก็บอกว่าเอาจริงๆฮะการที่มีการชนคนเนี่ยนะฮะถ้ารถจักรยานยนต์ขี่มาหรือรถยนต์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่า จะขับมาอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะไม่ว่าต้องรับผิดฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่ากฎหมายไม่ได้บอกคนข้ามผิดนะคนผิดคือคนขี่คนขับนี่แหละคือผิดฮะคุณผู้ชมฮะถือว่าไม่ว่าคนข้ามเนี่ยจะมีส่วนประมาทหรือไม่ก็ตามเพราะกฎหมายกำหนดไว้ฮะคุณกุ๊กกุ๊กคือคุณกุ๊กกุ๊กเมื่อกี้ใช้คำว่าความมีน้ำใจ
คนขับ ค่ะ อืม
แต่จริงๆในกฎหมายเนี่ยพี่
ต้องเคารพกฎหมายด้วยไง
ใช่พี่เกิดผลก็บอกว่าคนขับขี่รถไม่ว่าจะมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะฮะต้องระมัดระวังและป้องกันไม่มีการขับรถชนคนบนถนนนะฮะเพราะว่าจะผิดตามมาตรา 32 นะฮะของกฎหมายจราจรทางบกด้วยนะฮะ
ค่ะ เขาคนตัวนึกออกไหมมันจะมีประเภทเนี้ยก็ตอนผมขับมาทางม้าลายโล่งอ่ะไม่มีคนผมก็บิด
แล้วบอกแล้วบางที
แล้วพอมาใกล้ๆอ้าวมีคนข้ามผมเบรกไม่ทันอย่างนี้มันชอบอ้างแบบนี้นะ
ดังนั้นคุณผู้ชมฮะเวลาเราขับผ่านทางม้าลายจำไว้เสมอเลยนะฮะระมัดระวังไว้ก่อน
อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ ค่ะ อืม
แม้ว่าจุดนั้นต่อให้มีไฟเขียวไฟแดงเพราะกฎหมายบอกแล้วนะฮะเวลาเกิดเหตุอย่างกรณีนี้เนี่ยสมมติว่าถ้ามีการแจ้งความเอาผิดคนขี่มอเตอร์ไซค์ผิดนะฮะ
ค่ะ เต็มๆเลยค่ะคุณตัว
เต็มๆนะฮะกฎหมายจะถือว่าคนขี่ผิดเป็นลำดับแรกก่อนเลย
อืม
โอกาสสุดท้ายรีบคว้าไว้เลย ลูกค้า AIS เพียงเดือนละ 59 บาท กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก รีบสมัครก่อนปรับราคา